ครับความรู้วันนี้ครับอีกเช่นเคย เป็นมอเตอร์ กระจกไฟฟ้าของ ไม่จะบอกเลยของ ไมตี้เอ็กซ์ ซึ่ง ที่มาซ่อมให้ดูไม่ใช่หรอกคือราคามัน สูงเกินจริงอ่ะมันสูงเวอร์ ตัวนี้ครับลองทายเล่นเท่าไหร่ 8,000 กว่าแค่นี้นะ 8,000 กว่าบาท 8,400 ซึ่งมันไม่มีอะไรเลยมันแพงจัง หลักการมอเตอร์ก็มีธรรมดามีเหล็ก ทุ่น มันก็จะมี เกลียว เป็นเกลียวหมุนซ้ายมอเตอร์นะครับตัวปั่นทุ่นมอเตอร์ ที่เสียที่เจอบ่อยคือ ก็จะมีแปรงถ่านนะฮะแปรงถ่าน ซึ่งถ้ามันหมดเราสามารถเปลี่ยนได้ ถ้าตัวเดโอตัวนี้ AR มันไหม้นี่ก็เปลี่ยนได้ ซึ่งมันซ่อมได้ สมมติไอ้ตัวนี้ถ้าตัวนี้มันตัวสึกมันเสียหรือทุ่นช็อตทุ่นไหม้ขาด มอเตอร์ ไปซื้อของยี่ห้ออื่นมาใส่ก็ได้แบบเนี้ย หรือไปจ้างพันก็ได้มันยังไงก็ไม่ถึง 8,000 อีกจุดนึงก็คือเฟือง เป็นพลาสติก บางทีอ่ะตัวนี้มันรูด ถ้ารูดแล้วแก้ไขยังไง แก้ไขก็ ไปหาเข็มขัดอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันจะเข้าร่องพอดี แต่อันนี้มันหมุนซ้ายใช่ไหม ตัวนี้หมุนขวาเข็มขัดหมุนขวาให้ถอดออกแบะออกแล้วพลิกกลับด้าน ม้วนกลับด้านอันนี้ม้วนทรงนี้แล้วม้วนกลับอีกด้านนึงมันก็จะเป็นหมุนซ้าย แล้วมันจะเข้าร่องพอดีครับสังเกตดีๆ อันนี้มันก็เกาะแทนได้หมุนปุ๊บมันก็เกาะได้ แล้วก็มาทำ ต่อเหล็กมาทำโครงสร้างคือแบบนี้ แต่ไอตัวนี้ที่มันเสีย นะฮะ ไอตัวนี้ที่มันเสียคือไอชิ้นนี้ มันจะเป็นสองชั้น อยู่ตัวชั้นหนึ่ง ตรงกลางมันเนี่ย ตรงกลางที่ผมเชื่อมทองเหลืองมันเนี่ย มันจะมียางกระชากอย่างนี้ มันขาดมันก็เลยหลุด ขาดจากอะไรผมก็เลยเชื่อมติดซะ อาจจะเชื่อมติดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดมันไม่ มันเป็นยางกระชากไง เกิดตัวนี้มันชิ้นต่อไปที่จะเสียคือชิ้นนี้ ตอนนี้ไม่เสียแล้ว ถ้าชิ้นนี้เสีย เจอไอ้นี่ คราวนี้จะไม่มีอะไรเสียก็ต่อไปก็มอเตอร์มอเตอร์มีเยอะแยะเอาของดิวแม็กใส่ก็ได้ ถูกกว่าด้วย1,000 กว่าบาทอันนี้ 8,000 กว่า แพงจนโอ้โหมันบ่แมน ดูวิธีการใส่ไม่ยากเลยมันซ่อมได้มันไม่มีอะไรที่ว่า ราคามันเวอร์บางทีก็สงสารเขาสงสารเจ้าของรถนะ บอกอันนี้รถร้องบอกโอ้โหมึงจะเปลี่ยนมึงเอาเก็บตังค์ไว้กินนมเลี้ยงเบียร์พี่ดีกว่ามั้ง 8,000 กว่าบาท ทำให้เนี่ยแล้วก็ว่าดิ ใส่เข้าไปเนี่ย นะ มันก็ปึ๊บเราสร้างโครงสร้างมาให้เป็นแบบนี้ได้ เอานี้ตัดเหล็กวงกลมอันนึงแล้วเข็มขัดแล้วล้อมรอบ เชื่อมติดซะ มันจะเป็นไอเสีย อันนี้จะใส่ให้ดู ว่ามันจะใช้ได้จริงไหม test ทดสอบก่อน จริงต้องใส่มอเตอร์ก่อนแล้วนี่ทำให้ดูก่อนปุ๊บ เนี่ยมันดูลักษณะนี้ ลักษณะนี้ เนี่ยพอดีเป๊ะ จะตายตัวเลยแล้วก็ไอ้ตัวนี้ มันจะเข้านี้มีแหวนตัวหนึ่ง จะมีทาหน่อยจะได้เกิดการเสียสี ลื่นปืดลื่นปืด ทาสองด้านเลย แล้วก็อยู่นี่ปั๊บ ไอ้ตัวนี้เป็นตัวปั่นรางกระจก อย่างนี้ ใส่ไปอย่างนี้ แล้วไอ้นี่ก็เข้าอย่างนี้ไอ้อย่างนี้ เกาะเข้านี่ เนี่ยปึ๊บ แล้วกดเข้าสุดแล้วก็มีปิ้น ตัวนี้ล็อก ปึ๊บ มันก็หมุน มอเตอร์ปั่นหมุนติ้วติ้ว นะฮะ ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวต้องใส่มอเตอร์ก่อนมอเตอร์ใส่ยาก ใส่มอเตอร์ก่อนที่มอเตอร์หลังใส่ยาก ออกมา มอเตอร์ก็ใส่ขัดเอากระดาษทรายขัดให้เรียบๆหน่อยแล้วถ่านนิดหน่อย เวลาใส่ก็ แล้วก็หา อะไรมาหน่อยให้ตกล็อก ตัวบ่าตรงนี้ด้วย ปึ๊บ เขี่ยไป ดึงขาดึงขวาดึงซ้ายดึงขวาจริงมันใส่ถ่านทีหลังด้วยเพราะว่ามันมีสปริงดัน แต่ผมรีบ นี่ได้แล้ว ปึ๊บ แต่มีลูกๆหน่อย ลูกเฟืองหน่อยปึ๊บนี่นี่ นี่ เรียบร้อย แล้วก็นี่ มับก็ให้ แค่นี้เอง อันนี้ก็แหวนอยู่แหวนอยู่ใส่ มับ เล็งให้ตรง มับ อาจจะไว้จะบีอ่ะไม่กลัวมันเสียดายเหลือเถอะช่างมัน นี่ ถ้ามันรูดอีกเจอเหล็กแน่เข็มขัดแน่ เทคนิคง่ายๆไม่มีอะไร 8,000 8,400 พระเจ้า คุณขายคุณไม่ดูสินค้าเลยอะ ไม่ได้โทษขายคือโทษคนผลิตอะ ผลิตออกมาเพราะคุณขายเขาซื้อมาเท่าไหร่ก็ต้องตามนั้นอยู่แล้ว แต่บางทียัง คนตีราคามา ทำไปได้ เขาล็อกบีบให้มันเน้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 นเข้าไว้ อึ๊บนี่ ดูดิตรงนี้ จะเข้าล็อกปุ๊บ โอเค พอ ปึ๊บ มอเตอร์ปั่นปึ๊บ มันจะไปไหนมันจะรูปไปไหนมันก็หมุนเนี่ย มันก็หมุนติ้ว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 ซ้ายมือขึ้นลงลงกันเองในสายก็ดูด้านด้วยฝั่งไหนฝั่งนี้เดี๋ยวมันจะหมุนซ้ายหมุนขวากลับด้านแต่มันก็คือหมุนอยู่ดีอะ ล็อกไว้ก่อน มันจะดูดแรงมาก ปุ๊บ เดี๋ยวเอาจระบีป้ายหูหน่อยตรงปลายมันจะมีลูกหมาก เห็นไหมแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว ม็อบ นี่ ฮะ จิกลี่ ลองล็อกไหม เขาข้างไหน มองซ้ายมองขวา ดี มีอะไรติดไหมไม่ติดปุ๊บ อ๋อติดแรง เนี่ย จังหวะเข้ามับ แล้วก็น็อตใส่ มับ แล้วทางนี้มับ ไอ้ไขควงไขควง มับก็ให้ แล้วก็มับก็ให้ ปั๊บ ล็อกแล้ว จบเดียว ตดจะไม่ทันให้เมนเสร็จแล้ว 8,000 8,400 มาเลยเขาทราย ดีโอ 6 ขวดเงือ นะครับแค่นี้ นี่ แล้วก็ไปลองมอเตอร์นี่ก็ จุกปิด นี่มันมีที่ล็อกปุ๊บ เข้าให้ดี ปิดหลุดปุ๊บ ปุ๊บ เสร็จแล้ว ม็อบเดี๋ยวหาที่ลองก่อน สังเกตเฟือง ไอ้แมวบ้า แค่นี้ 8,400 เรียบร้อย เสร็จจอมโจร แมว โอเค3 ขวด มาเลย